สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนอกจากสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันนอกจากทุกคนทุกท่านเลยที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันเนาะ มาพบกับแนวทาง หุ้นฮั่งเส็งจะเป็นแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันที่สิบเก้าเดือนสิบสองจากธันวาคม สองห้าหกเจ็ดจะมื้อนี้เป็นวันพฤหัสจ้าสำหรับผลฮั่งเส็งของเมื่อวานจะวันที่สิบแปด คือเป็นลางๆเนาะ อ่ะโอเค สำหรับแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้าจะเด่นไปที่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งวิ่งลูดจ้าสำหรับเลขเด่นวิ่งลูด สำหรับผลจะสามตัวบนรอบเช้าคือหาสามศูนย์ สามศูนย์จับคู่เข่าศูนย์สามจะเน้นผิดตัว เน้นศูนย์เก่าครับศูนย์หามาสามศูนย์ เด่นศูนย์วิ่งลูดศูนย์มา มาคู่เด่นเลยเนาะ มาคู่เด่นเช้าบ่ายเลยเนาะจ้า โชคดีที่จับให้สามศูนย์ศูนย์สามสำหรับสามศูนย์ รอบบ่ายของเฮามาตรงๆจ้ะ ตรงๆเลยสามศูนย์สำหรับรอบเช้าได้ตัวกลับจ้ะ สำหรับสองตัวล่างรอบเช้าจะแปดสองแปดสองของเฮาจับคู่โอ้โหพลาดไปเนาะเสียดไปแต่สำหรับล่างหนึ่งแปดศูนย์แปดเข้ามาสองแปดแปดสองสำหรับ รอบบ่ายมาเต็มๆเลยเนาะรอบเช้าเนาะจ้ะโอ้โหทั้งจอทั้งลูดทั้งโอ้โหลายเด่นกันเลยทีเดียวเนาะเด่นสามรูดสามเด่นสองรูดสอง สามศูนย์บนตรงตรงแปดสองสองแปดล่างโอ้โห มาเศร้าเบิดเลยเนาะ สำหรับของรอบบ่ายอ่าสำหรับรอบเช้าของเราล่างพลาดไปแต่สำหรับรอบบ่ายจ้าสามกับสองวิ่งรูดพ้นจะสี่ห้าห้าโอ้โหเบิ้ลมาเลย สองตัวล่างศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดอือเด่นรอบเช้ามาออกรอบบ่ายเนาะศูนย์เจ็ดตัวประกบกูบ่มีเนาะจะศูนย์เจ็ดฮะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้ถือว่าเขา จับคู่เขารอบเช้าเนาะจะสามศูนย์ศูนย์สามจ้า สำหรับวันที่ สิบเก้ามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ขอปิดพัดลมก่อนแป๊บหนึ่งอ่าโอเคเรียบร้อยจะมาลุ้นกันต่อเนาะกับแนวทางฮั่งเส็งรอบ เช้ารอบบ่ายวันที่สิบเก้ามื้อนี้เนาะจ้าก่อนสิไปรับชมขอฝากคำเตือนไว้อีกสักนิดหนึ่งละกันเนาะจ้าแอนจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจะถามมักถ้าชอบจังได้กะ จังปล่อยตามเนาะถ้าบ่มักบ่มีตัวชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะแต่แนวทางค่ะมีเข้ามีหลุดจะพี่น้องจะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจะสำหรับแนวทางแต่ละแนวทางเนาะจ้ะสำหรับ รอบเช้ามื้อนี้เด่นไปที่แปดกับ เจ็ดวิ่งรูดจะไซวิ่งไซรูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า จับคู่แปดมีตามนี้ แปดห้า แปดสาม แปดศูนย์ แปดสี่ ตัวประกบคู่มือนี่ก็กระจายคักเด้อเนี่ย แปดหนึ่ง สำหรับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่ตัวเดิมนี่คือบริจับหายน้ำเพราะว่านี่มา ศูนย์เจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดสี่เจ็ดแปดคู่เด่นรอบเสา สำหรับรอบบ่ายจ้าหนึ่งกับศูนย์วิ่งลูดจ้า จับคู่เด่นหนึ่งวิ่งลูดหนึ่งรอบบ่ายมีหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนี่คือคู่เด่นเลยเนาะสำหรับหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเราจะคู่เด่นบ่ายใส่เศร้าเนาะจะแต่ว่ารอบเศร้านี่อาจจะบริจับให้เนาะใส่บ่ายเนาะจ้ะอ่าอย่าลืมคู่เด่นไว้ด้วยละค่ะเนาะสำหรับคู่เด่นนี่คือวิธีการจับคู่เด่นแบบใดนี่คืออาจารย์เคยอธิบายให้แล้วเนาะ จับให้แต่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะจ๊ะ สำหรับศูนย์จะจับคู่ตามนี้ คู่เด่นศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์แปดจ้ะ โอ้คู่สุดท้ายนี่ศูนย์แปดเนาะเบิ่งออกอยู่เนาะศูนย์แปด เบี้ยวคักเนาะศูนย์แปด สำหรับตัวเน้นจ้า เน้นไปที่ศูนย์แปดรอบบ่าย อันนี้คือศูนย์แปดเด้อจ้า เขียนตัวเลขห่างกันไปนิดหนึ่งเนาะศูนย์แปดกับหนึ่งเจ็ดนี่คืออยู่มุมสุดท้ายเลยเนาะจ้ะ ศูนย์หนึ่ง เด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งจ้ะหนึ่งสี่หนึ่งสาม เจ็ด สามเจ็ดห้าแปด สาม แปดหนึ่ง อ่าเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเราวันที่เก้าวันที่สิบเก้าจ้ะแนวทางคือตามนี้เลยจ้ะมักตัวได้ชอบตัวได้มือนี้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาการอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบกะจังคอยตามจ้ะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆละกันเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกัน ทุกคนทุกท่านจ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสวัสดีจ้า